ฉันชอบ
ฉันชอบเธอ
เอ้รักรัก
โอเค
เย่ อ่าขอเสียงหน่อยค่ะ tag team tag team วันนี้ tag team
อ้าวมาอีกแล้วเสก
นะ พี่เสกไปก่อนเลย หัวใจของเธอแรกเบอร์โทรโอ้โอ้โอ้ย เฮ้เฮ้ ใจคงขาดวิว หากเธอโดนซิวพอมีมือดีโฉบไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแรกใจยังเหนียวไว้ก่อนละดีเอ้า เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ เอ้าแต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เฮ้เฮ้เฮ้ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้โอ้ยเออ เฮ้เฮ้เฮ้เป็นไงเป็นไงน่ะ
เดี๋ยวไปฉี่ก่อนนะ
เออ อ่ะโอเค stop
เต้นเยี่ยวแตกเลยเนี่ย
พอไปก่อน เดี๋ยวเราน้องมาก่อน ลาถึงไม่เลิศไม่สวยป่านางฟ้า ฉันเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อ้ายไปขึ้นสวรรค์ เอ้าเต้นเฮฮาอันนอราตรีนี้หน้าเวทีอะถึงไหนถึงกันใครว่าแน่มาเต้นแข่งกับฉันคนคออ่อนก็ถอยไปละกัน ขอหนึ่งวัน ขอให้ฉันลันลา ฉัน เอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไม่ได้ร้องนานนะพี่ยังหาไม่เจอเลย จังหวะก็หายไปหมดแล้ว เฮ้เฮ้เฮ้ ชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา ดื่มกันบ้างละเป็นบางเวลา เอสละแบบผู้หญิงล้านลา ถึงไม่เลิศไม่สวยป่านางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อ้าวไปไหนจ๊ะ สวรรค์ โอ้เต้นเฮฮาอันนอราตรีนี้หน้าเวทีอะถึงไหนถึงกันใครว่าแน่มาเต้นแข่งกับฉันคนคออ่อนก็ถอยไปละกัน ขอหนึ่งวันอะเต้นไปกับเขาเลยขอให้ฉันละ